อยากไปแคมปิ้งคิดถึง Srirachacamp สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่
แม่ลูกจอมแคมป์วันนี้อากาศมันร้อนเหลือเกินเดือนเมษาน้องปั่นมีพัดลมมานำเสนอนะคะมันคือพัดลมอะไรคะ
แม่ลูกจอมแค ม มันคือพัดลมที่มีไฟในตัวด้วย
เออ
พัดลมอเนกประสงค์
พัดลมอเนกประสงค์แบตเตอรี่ในตัวหรือว่าใช้ถ่านชาร์จ
แบตเตอรี่ในตัว
อ่าก็คือ
ก็เหมือนถ่านชาร์จ
อ่าโอเคมันเป็นถ่านชาร์จนะคะมีสายอะไรมาให้บ้างข้างใน
มีสายชาร์จนั่นเอ
สายชาร์จตัวนี้มาให้นะคะแล้วก็ตัวพัดลมของเขาน่ารักนะเขาแค่นี้เองพกพาง่าย
ง นี่เลย ที่ชาร์จอยู่มุมนี้
ที่ชาร์จอยู่มุมนี้อ่ะลองดูซิว่ามันใช้ยังไง
ตรงนี้ก็หมุนเปิด
หมุนเปิด
เปิดปิดตรงนี้ได้เลย
ดูซิ
นี่
อ๋อเย็นนะ
ลมมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อเย็นนะ อันนี้คือเบาลงแล้วได้ยินเสียงใช่ไหมคะ อ่ะลองเปิดแบบแรง โอเคก็เย็นนะถือเอาได้หายร้อนนะแล้วมีไฟด้วยไหมคะหน้าตาอย่างเงี้ย
มีไฟด้วยก็กดปุ่มตรงนี้
แล้วเปิดไง
ชึบ
อ๋อโอเค
สว่างมากเลย
เออสว่างนะ
แล้วก็ปิด
สว่างนะ
แล้วก็มีเปิดสายด้วย
เปิดใส่ยังไงเอ่ย
เปิดสายก็กดปิดไฟไปก่อน แล้วก็มันจะสายได้
อ่ะ อ๋อ
นี
เฮ้ยเจ๋ง <laughs> มันใส่ได้จริงๆด้วยปกติถ้าเป็นไซส์เนี้ยจะใส่ไม่ได้เนาะเออมันจะแคบเหมือนตรงแล้วก็ปรับขึ้นลงเนี้ยแต่ตัวนี้ปรับขึ้นลงได้ไหม
่ เลย ปรับได้
เออ โอเค เอาได้นะเอาได้นะเออ โอเคก็เย็นนะดูผมหนูดิผมหนูก็ปลิวนะเย็นนะ
อืม
โอเคเล็กกระทัดรัดน่ารักน่าใช้เนาะพกพาสะดวก ฝากไว้เลยกับพัดลมตัวนี้
เป็นพัดลมเอิ่ม
อเนกประสงค์
ถ้าใครสนใจสอบถามได้ที่
ค่ะ
แอท Srirachacamp เลยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้
แม่ลูกจอมแคมป์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย